มาเดินตะ
เองหา เองแต่นาทีเดินลงตรงนั้นเลยนะ
เออ มาเดินตากหิมะอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ยอย่าเพิ่งมานะรถ
ลืม มันกันเบรกให้เองที่คือเก่า
อันนี้มันขายอีหยังนี่
คือปลาหานี่ คือกัน คือมันไม่ต้องกันเข้าไปมาที่รถข้อมูลนะอาจจะไม่ผิด
อืม อืม
มาที่รถข้อมูลนะอาจจะไม่ผิด กดข้อมูล
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเข้าไปส่งไอ้หนูไอ้นี่ไอ้หนังไฮเยอะ อะไรโรงเรียน
เดินเล่นหิมะกันจ้ะ ผู้ใดอยากเล่นหิมะมานะคะ
โอ้ที่บุกหมดนี่แต่บุกเลย
อืม
มีของข้าวหอยน่ารักแท้เนี่ย
อืม
ของข้าวหอยตอนที่ผ่านน่ารักเนาะ
อืม อุ๊ย มันน่ารัก น่ารัก โอ้ย ลมแรง
ไฟก็ยังไม่หน่วยไฟก็ยังไม่เปิดนี่ยังไฟไม่เคยมีมีแสงไฟ เห็นเหรอ
ไม่มีคนใช่ไหม
เปิดดูเขาเปิด
แต่เขาไม่เปิดไฟ อุ้ย โอ้ย ลมตีหน้า
มันสั่งมาฉันพกนี้ได้รองเท้าพี่จ้า
ใช่ไหม
จ้ะ อันนี้อะไร
เหมือนกันเปล่า
สามพัน ฮะ
เหมือนกันเปล่า
น่าจะเหมือนกันนะ อาจจะคนละรุ่น แฟนสีขาวสวยเลยหมดตอง
สีขาวมันสวยแต่เวลาซัก
นี่จากเรารองเท้ามันใส่เราถึงเลย
แต่เองไม่เคยซักสักที
ว่าเขาอยู่ในรถได้หนึ่งที่เหตุใส่
อืม ไปที่ครอบหัวมีอยู่นี่ที่ครอบหัวครอบตัว
เย็นสบายดีจริง
เออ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 แต่ถ้าหิมะลงมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าวันไหนไม่มีหิมะนั่นแหละจะหนาว
ถ้าตรงหมูเนี่ยน้องหายไปเลย
ฮะ
ถ้าตรงหมูมาละ
อะไร
หมูอะไรมันจับ
โอเคไหมล่ะ
ยังยังเขากำลัง
อ๋อ
ใส่ไหนไหนไหนที่เราขับ
อืม
จะเดี๋ยวเองไปหา
โอ้เยอะเลยอ่ะ
มา
โอ้ยโอ้ยรอข่อยแน่
ไม่เห็นเนี่ยอันนั้นอันเดียวไว้นู่นเอาเลย
โอ้ย
แต่ที่ว่าเนี่ยซาลันโดมันสั่งมาลงแล้วมันก็เรทูได้ไง
อืม
ที่ยินดีเลยแต่นี่เรทูก็ยังไหว เออมาที่ละตังเขาไปโกง
โอ้ยหิมะลง